ยอเริ่มต้นด้วยน้ำเสียงจริงจัง นี่คือวินาทีที่โลกทั้งโลกต้องหันมาจับตา เมื่อเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก ของไทยปฏิบัติการครั้งใหญ่ที่กลายเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ และเป็นการโจมตีรอบที่สามต่อฐานทัพกัมพูชาภาพจริงจากเหตุการณ์นี้ถูกบันทึกไว้แบบไม่ตัดต่อ ให้ผู้ชมได้เห็นอย่างชัดเจนที่สุด เสียงระเบิดกึกก้องตัดเข้ามาภาพเปลวไฟและกลุ่มควันลอยขึ้นจากอาคารที่ถูกโจมตี พร้อมเสียงไซเรนและความโกลาหล ผู้บรรยายดำเนินต่อ เอฟ สิบหก คือหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัยและทรงพลังที่สุดในโลก ได้รับการออกแบบมาเพื่อโจมตีทั้งทางอากาศและภาคพื้นดิน ด้วยความเร็วสูงถึงแมทสองและระบบอาวุธล้ำยุคทำให้ปฏิบัติการครั้งนี้เป็นที่จับตามองจากผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารทั่วโลก กล้องเสมือนเปลี่ยนไปที่การวิเคราะห์ภาพช้า เครื่องบิน เอฟ สิบหก ปล่อยอาวุธโจมตีเป้าหมายบนพื้นดินอย่างแม่นยำ ทุกการปล่อยอาวุธถูกคำนวณอย่างแม่นยำ ระบบนำวิถีทำงานร่วมกับนักบินที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างเข้มข้น ผลลัพธ์คือการโจมตีที่เกือบไร้ข้อผิดพลาด ผู้บรรยายเปลี่ยนโทนเสียงเป็นตื่นเต้น นี่ไม่ใช่เพียงการโจมตีธรรมดา แต่คือการแสดงแสนยานุภาพทางอากาศของกองทัพไทย ที่สะท้อนถึงความพร้อมความทันสมัยและความแข็งแกร่งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภาพแสดงให้เห็นนักวิเคราะห์ทางทหารอธิบายเสริม เสียงภาคแทน ว่าการโจมตีรอบที่สามนี้แสดงถึงการวางกลยุทธ์ที่ต่อเนื่องและชัดเจน กองทัพไทยไม่ได้มุ่งเพียงแค่สร้างความได้เปรียบในเชิงจิตวิทยา แต่ยังแสดงให้เห็นถึงความสามารถทางเทคนิคและการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ เสียงเครื่องยนต์ดังสนั่นอีกครั้ง เอฟ สิบหก พุ่งผ่านกล้องด้วยความเร็วสูง วินาทีแบบนี้เกิดขึ้นเพียงเสี้ยววินาที แต่สามารถเปลี่ยนทิศทางของเหตุการณ์ทั้งสนามรบ ภาพสโลโมชั่นของอาวุธนำวิถีที่ยิงออกไป กระแทกเป้าหมายและเกิดเปลวไฟ ทุกการยิงคือการตัดสินใจที่ชี้เป็นชี้ตาย นักบินต้องเผชิญกับแรงกดดันสูงสุด ทั้งเสียงคำรามของเครื่องยนต์ความสั่นสะเทือนและภารกิจที่ต้องสำเร็จอย่างเด็ดขาด ผู้บรรยายเล่าต่อ นี่คือการแสดงให้เห็นว่าทำไม เอฟ สิบหก จึงถูกขนานนามว่าเป็นเหยี่ยวพิฆาตของท้องฟ้าและทำไมมันถึงยังคงเป็นกำลังหลักของหลายประเทศทั่วโลก แม้ว่าจะถูกพัฒนามานานหลายทศวรรษ แต่ระบบที่ปรับปรุงอย่างต่อเนื่องทำให้มันยังคงทรงพลังและน่าเกรงขาม ภาพตัดเข้าสู่ความคิดเห็นจากผู้ชมทั่วโลกบนโซเชียลมีเดีย เสียงภาคอ่าน ว้าว ภาพนี้เหมือนหนังฮอลลีวูด บางความเห็น นี่คือพลังของไทยที่แท้จริง อีกหลายข้อความแสดงความตกใจและตื่นเต้นกับเหตุการณ์ที่เผยแพร่ ดนตรีเริ่มเร้าใจขึ้น ภาพจริงที่เห็นอยู่นี้คือสิ่งที่โลกภายนอกไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน ทุกการเคลื่อนไหวทุกการโจมตีถูกเก็บบันทึกไว้อย่างละเอียดและวันนี้ผู้ชมได้เห็นทั้งหมดด้วยตาของตัวเอง ภาพปิดท้ายด้วย เอฟ สิบหก ที่กำลังบินกลับสู่ฐานทัพท้องฟ้าเริ่มสงบลงแต่กลุ่มควันยังคงลอยอยู่ด้านหลัง เสียงผู้บรรยายทิ้งท้าย นี่คือวินาทีประวัติศาสตร์ที่โลกจะต้องจารึก เมื่อฟ้าถูกฉีกออกด้วยเสียงคำรามของ เอฟ สิบหก ไทยและเป้าหมายเบื้องล่างถูกทำลายอย่างราบคาบ เสียงดนตรีเงียบลงจอขึ้นคำว่า Real Footage No Cut No Filter ตามด้วยคำขอบคุณผู้ชมและเชิญชวนให้กดติดตาม เสียงบรรยายเริ่มต้นพร้อมกับภาพการเคลื่อนไหวของ เอฟ สิบหก ที่ยังคงบินอยู่เหนือท้องฟ้าควันดำจากการโจมตีรอบก่อนยังไม่จางหาย นี่คือปฏิบัติการที่ไม่ได้จบเพียงการโจมตีครั้งแรก เพราะรอบที่สามของภารกิจครั้งนี้ยังมีรายละเอียดอีกมากมายที่โลกภายนอกไม่เคยได้รับรู้มาก่อน ภาพตัดเข้าสู่กราฟิกจำลองเครื่อง เอฟ สิบหก ให้ผู้ชมเห็นโครงสร้างและระบบที่ซ่อนอยู่ภายใน ผู้บรรยายอธิบายเสียงเข้ม เอฟ สิบหก หรือที่รู้จักกันในชื่อ Fighting Falcon ถูกออกแบบโดยสหรัฐอเมริกามีความเร็วสูงสุดเกือบ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ แมท สอง สามารถบินได้สูงกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน เมตร และมีรัศมีทำการไกลเกือบ สี่พัน กิโลเมตร นี่คือเหตุผลว่าทำไม เอฟ สิบหก ถึงเป็นกำลังหลักที่ประเทศต่างๆเลือกใช้ในสนามรบ เสียงตัดเข้ามาเป็นคลิปสั้นของเครื่องบินกำลังเลี้ยวอย่างรวดเร็วระบบควบคุมการบิน Fly by Wire ทำให้นักบินสามารถควบคุมการเคลื่อนไหวได้แม่นยำ แม้ในสภาวะความเร็วสูงและแรงดันอากาศที่รุนแรง ภาพแสดงให้เห็นการปล่อยขีปนาวุธ หนึ่งในอาวุธหลักของ เอฟ สิบหก คือ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม ที่ใช้โจมตีทางอากาศและ เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick สำหรับโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินรวมถึงระเบิดนำวิถีแบบ เจ ดี เอ เอ็ม ที่สามารถเจาะทะลุสิ่งปลูกสร้างได้อย่างแม่นยำ เสียงผู้บรรยายย้ำอย่างตื่นเต้น การโจมตีในรอบที่สามนี้ ใช้อาวุธผสมผสานเพื่อทำลายทั้งโครงสร้างพื้นฐาน ฐานกำลังพล และระบบป้องกันของฝ่ายตรงข้ามอย่างสมบูรณ์ ภาพสโลโมชั่นแสดงการระเบิดครั้งใหญ่ ควันดำพุ่งสูงขึ้นหลายสิบเมตรทุกการโจมตีถูกออกแบบให้สร้างแรงกดดันทางจิตวิทยา ไม่ใช่เพียงแต่กำลังทางกายภาพแต่ยังทำให้ฝ่ายตรงข้ามหวาดกลัวและไร้กำลังใจในการตอบโต้ เสียงนักวิเคราะห์ทหาร ภาคแทน แทรกเข้ามา นี่ไม่ใช่การโจมตีธรรมดาแต่เป็นการส่งสัญญาณว่าไทยพร้อมรับมือกับทุกความท้าทาย การเลือกใช้ เอฟ สิบหก ในครั้งนี้คือการแสดงให้เห็นถึงเทคโนโลยีและความแข็งแกร่งในระดับภูมิภาค ผู้บรรยายดำเนินต่อ ในโลกโซเชียลเหตุการณ์นี้กลายเป็นไวรัลทันทีหลังจากมีการเผยแพร่ภาพจริง คอมเมนต์นับหมื่นแสดงความตื่นเต้น และมีผู้ชมหลายแสนเข้ามาติดตามวินาทีระทึกเหล่านี้ เสียงภาคอ่านคอมเมนต์ เหมือนดูหนังสงครามแต่คือภาพจริง เอฟ สิบหก ของไทยสุดยอดจริงๆ นี่คือพลังที่โลกต้องหันมามอง ดนตรีเร้าใจดังขึ้นอีกครั้งพร้อมภาพเครื่องบินหลายลำกำลังบินกลับเข้าฐาน ปฏิบัติการโจมตีไม่ใช่เพียงการแสดงความแข็งแกร่ง แต่ยังเป็นการย้ำว่าความมั่นคงของชาติคือสิ่งที่ไม่อาจประเมินต่ำได้ ภาพตัดเข้าสู่ข้อมูลเบื้องหลัง นักบินทุกนายต้องผ่านการฝึกฝนเข้มข้นกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมงบิน และการฝึกในสถานการณ์สมมุติที่สมจริง เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ ผู้บรรยายเล่าต่อด้วยน้ำเสียงหนักแน่น วินาทีที่นักบินกดปุ่มปล่อยอาวุธ คือวินาทีที่ชี้ชะตาไม่เพียงแต่เป้าหมายเบื้องล่าง แต่ยังเป็นการตัดสินใจที่เกี่ยวข้องกับยุทธศาสตร์ของชาติทั้งชาติ ภาพแสดงการวิเคราะห์ผลกระทบหลังการโจมตี เมื่อฐานทัพถูกทำลายระบบสื่อสารและการป้องกันของฝ่ายตรงข้ามหยุดชะงักทันที ส่งผลให้การตอบโต้เป็นไปได้ยาก และทำให้ฝ่ายโจมตีได้เปรียบในเชิงยุทธศาสตร์ เสียงระเบิดครั้งสุดท้ายดังก้อง นี่คือปฏิบัติการที่โลกจะต้องจารึก เมื่อฟ้าเหนือสมรภูมิถูกฉีกออกด้วยพลังของ เอฟ สิบหก และเป้าหมายทุกจุดถูกทำลายอย่างแม่นยำ ภาพปิดท้ายด้วยเครื่องบิน เอฟ สิบหก ลอยอยู่เหนือก้อนเมฆพระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าผู้บรรยายทิ้งท้ายด้วยเสียงเข้ม นี่คือการพิสูจน์ให้เห็นว่า ทุกวินาทีบนท้องฟ้าไม่ได้เป็นเพียงการบินแต่คือการปกป้องศักดิ์ศรีและความมั่นคงของชาติ ดนตรีค่อยๆเบาลงก่อนจบด้วยข้อความบนหน้าจอ Real Footage Part สอง The Sky is the Battlefield พร้อมข้อความ กด Subscribe เพื่อติดตามเหตุการณ์จริงจากทั่วโลก